TGN Partner Present
Skrill, drop it hard.
สวัสดีทุกท่านด้วยสู่มา Channel ไปมาอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับการรีวิวตัวเกม Minecraft แสงเงานะฮะ เรามาดูกันครับผม นี่นะครับโอ้ ก็ตัวเกม Minecraft แสงเงาสวยกันเลยทีเดียว ก็ตัวนี้ก็ไม่ต้องกลัวว่าเอ้ย texture pack จะหลุดหรือเปล่า อันนี้เป็นตัวเกมเลยนะ ไม่ต้องกลัวว่าจะหลุดนะครับ เรามาดูกันครับผมหญ้าขยับครับผม นี่ ใบไม้ก็ขยับครับผม นี่ เสียอย่างเดียวคือน้ำไม่ขยับ แต่ว่าน้ำสวยกว่าเดิมนะครับ เพราะมีเงา ดูก้อนเมฆครับผม พระอาทิตย์ ตอนนี้มองไม่เห็นพระอาทิตย์น่ะเห็นละ นะพระอาทิตย์ไม่มีรูปนะคะ เดี๋ยวถ้าอยากมีเจ๋งวันนี้เดี๋ยว จะมารีวิวใหม่นะแบบใหม่ ส่วนทอชก็จะมีออร่ามากขึ้นนะฮะ เวลาไปอยู่ในเหมืองก็เป็นอย่างนี้เลย จะมีออร่าอย่างนี้นะครับผม นะฮะก็จะมีเงามาถึงตรงนี้ ปากใหม่ก็จะเป็นตรงนี้ ก็จะมีดูมีออร่าอย่างนี้นะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากนะฮะ แสงเงาสวยกันเลยทีเดียว ว่าจะเป็นแกะ แกะมันดูปกติ สัตว์ดูปกติ ไม่มีอะไรมาก แต่รู้สึกสวยขึ้นแค่นั้นแหละครับ เราไปดูตอนกลางคืนกันบ้างครับผม นี่ครับผม สวยกันเลยทีเดียวตอนกลางคืน แล้วไปปักท็อตที่ไหนมันก็จะดูมีออร่ามากขึ้น นุ่มนวลไม่ปวดตานะครับ สวยกันเลยทีเดียว ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปนี้แล้ว อย่าลืมดาวน์โหลดกันเยอะๆนะครับ บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ช่อง BAIMAI ROV Channel เองครับผม อย่าลืมกด Subscribe นะ กดด้วยนะครับ บ๊ายบาย